ลงภูแล้วก็ขึ้นภูพุ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ภาคพุ่นอีกพุ้น
เพราะว่า
เพราะว่าอยู่หม่อง
ตาก็สิแบบเดียวกันนั่นแหละ
อยู่หม่องกลางสิเป็น
ทางลุยกันติ เพราะว่าขึ้นมา
สายน้ำเด้พี่น้องเนาะ สายน้ำยม อ๋อ โธ่ บ่ธรรมดา
คันหลับตาก่อน
โอ้โห
หลับตาข้างใน
จนเสียงโก้ก็
เสียงเบรกกวดๆ เนาะ
พูดเรื่องทางแม่นบ่
โอ้
35
โอ้ ยังบ่วิดภูอยู่ อ๋อ โธ่ เอ้า ผู้นับว่าจักโค้งบาดนี้
36 ตัวนี้
36 ตัวนี้บ่ โอ้โห ยังบ่ทันฮอด ลงบ่ฮอดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โธ่
ยังอยู่
7 ตัวนี้ อ๋อ 37
โอ้โห โค้งนี้ทบศอกตัวนี้
38 ตัวนี้ อ๋อ 38 ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้สั้น 38 หักศอกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเนาะ
โอ้ เสียงเบรกเพิ่นนำเนี่ย
โอ้ เสียงเบรกอะนะ
เบรกรถเฮาบ่ คือเบรกรถไผวะ
เบรกรถเฮานั่นแหละ
บ่ เอาพี่น้องเนาะ
เอาบ่ตัวนี้
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน
โค้ง
เอาตัวนี้
ตอนนี้กำลังลงภูพี่น้องเนาะ
โค้ง
ลงมาแต่เมืองนากายแล้วเนาะ กำลังลงภูหลายโค้งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
สองโค้งแล้ว
แต่ว่าทางเพิ่นก็เป็นทางยางลงเนาะ
อันนี้
แต่เฮาขึ้นมากลางคืนนั่นก็เสียวอยู่ได้ล่ะ
ขึ้นภูแล้วก็ลงภู แล้วก็ขึ้นภูลงภูอีกดีกว่า
แม่น
อันนี้ขึ้นภูทางเลียบทาง
อันนี้ขาลงว่ะนี่
ขาลงนี่นะ
เมื่อคืน เมื่อใดเฮาขึ้นกลางคืนได้อยู่นี่นะ
สี่ตัวนี้ แม่น สี่โค้งนี้
เอาชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีทีมงานเฮาเนาะ
สบายดี
บ่าวแสน บ่าวคำ
สบายดี
ซึ่งนาบ่าวจิต บ่าวต้าเพิ่นอยู่นำคันพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เข็มขัดบ่ขัดติ
เข็มขัด
เอาแซ่กิน
ปลดออกแล้วเนาะ
คิดว่าจะบ่โค้งอยู่
แม่น
คิดว่าจะเบิดเลยนะ ยังมีอีกอยู่เนาะ
ยังมีโค้งอยู่เนาะ
โอ้
โค้ง หกโค้งตัวนี้
อุ้ย เบิ่งวิวนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โห สั่นลงมาเลย
เห็นบ่
ลัดซื่อบ่
ลัดซื่อเลยบ่
ทางตรงวะ
เออ ทางตรง
แบบโค้งวะ
ว่าน้ำดอก
บ่อยากโค้งไปทางตรงเลย
เอา
เจ็ดตัวนี้
นับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออ เจ็ดโค้งเด้อ
ได้เจ็ดโค้งนี่บ่
เจ็ดโค้งตัวนี้
มันจะมีทางยางขึ้น
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตาจนลายนี่
ตาจนลาย
ตาจนลาย
คือผมไปได้ชูด้วยติ
นี่กำลังอยู่เทิงภู โค้ง
คือผมไปได้ชู
โค้งที่ยังนี่
จังชูออกไปได้
โค้งที่แปด
ขึ้นไปได้ยังไงครับ
ขึ้นมากลางคืนก็บ่ได้เป็นอันนี้เด้อ
อ๋อ
อ้าว บ่เห็นเนาะ
วิวงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
วินหัวแล้ว
เป็นสารวินแล้ว
เป็นสารวินแล้ว
เทิงหลังภูได้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังลงเห็นบ่ รถเพิ่นยังลงทรีทรีลงภู
10 ตัวนี้
อ๋อ
นี่เขาเช้ามันจักนี่วะ
ลงมาแต่
จื่ออยู่บ่เจ้า
และเขื่อนน้ำเทิน
โอ้แต่10 ตัวนี้นั่นนี่
โอ้
โค้งมันนับมาตัวนี้วะ
ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำบ่ได้โค้งเนาะ
จื่อแต่ว่าโค้งบ่น่านับรถแค่เจ้ามันนับ
10
เออ
บ่มีปัญหาหรอก
เถอะ
10ตัวนี้นับมาตัวนี้
โค้งอีกเนาะ
เออ
แหม
ครับโค้งคือกันนี่กะ
โค้งน้อยโค้งใหญ่นับรถ
โค้งอีกนี่กะ
11น่ะ
บ่ธรรมดา
ตัวน้อยเฮ็ดตัวนั้น
นี่ตัวนี้ นับเพื่อน
11 12ตัวนี้
ไปวินเลยก็เป็นวินเลยสารวินเลยนะ
วินเนียนนั่นเลย
เป็นสารวินแหละ
ขึ้นมากลางคืนคือบ่ได้ เดี๋ยวนี้นะ
เฮาบ่เห็นมันมืดเด้
หากเดียวเห็นหากเดียวเห็นน้ำพี่น้องเนาะผู้ อาจจะเป็นแม่น้ำยุ่มพี่น้องเนาะ
13
วิว โอ้โห
ขี่บนซ่าบ่
มันจะมี
4
บ่อนหนึ่งยุบๆเด้อว่าแซนเอาโค้ง
ค่อยๆเด้อนี่เด้อ
15เนาะ
สูงดี
อย่ารับชื่อดิ
จะมีบ่อนหนึ่งยุบโอ้โหเข็มขัดบ่ได้ใช้บ่พี่น้องเอ้ย
15
บ่ได้ใส่
16
พักผ่อนก่อนจ้ะ
ขาลง
โอ้รถคันนั้นจะเปิดประทังเนาะ
ประมาณกลาง
ไหวดี
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพผู้ใดขึ้นมาบ่ดีแน่ก็พักเครื่องพี่น้องเอ้ย รถ
ตัวนี้
ว่าเพิ่นขึ้นมาได้นี่บู๊ยต้องรถลอยดีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
18โค้งนะพี่น้องเลยเนาะ
ไปโค้งบ่
18โค้งแล้วโค้งน้อยโค้งใหญ่นับเบิด
อ๋อเนาะโค้งคือกันเนาะ
โค้งคือกัน
19ตัวนี้
เฮ็ดจังได๋แต่แล้วมันก็เป็นโค้งคือบัด
19ตัวนี้19ไป
สตาร์ทลงนี่เนาะ
ใช่กูเห็นสดกินนี่วับกินนี่
สาวโอ้เข้าสาวโค้งนะพี่น้องเลยเนาะ
สาวโค้งนี่บ่
สาวโค้งนี้โค้งตัวนี้
โอ
สาวตัวนี้
เออบาดทีนี้
21ตัวนี้โอ้
อีกแล้ว
เรียกเป็นยุบวันนี้แล้ววะเห็น
โอนซะ
นี่วันนี้แหละมันจะยุบ
21 แล้วพี่น้องเนาะ21แล้ว
อึ๊บ
เออบาดนี่โค้งอีกแล้ว
โค้ง24แม่น21 22เนาะ
ลงกั้มบ่นับก็
โอ้ หนักอ่ะ
สารวินสารวินอ่ะ22
ซะสอง
ยมราช
ภู
เออ
22
เขาออกมาจากยมราชเอาขึ้นภูหน่อยนี้เนาะ
แม่น
22แล้วพี่น้องถือว่า 22
แต่ยมราชต้องขึ้นภูตรงนี้ก็พอดหน้ากายบัด
23พี่น้องเนาะ23โค้งโค้ง24ตัวนี้โอ้
สิโอนชาบ่อย่างเงี้ย
เอา
ยืนช้าเลยนี่
ยังชิกชายชิกครัวบัด
ไอ้กว่างูลอยเนาะ
มีโค้งโค้งโอ้พี่น้องเลย
25 พี่น้อง
มันก็เป็นชื่อขึ้นเลยเนาะ
มันบ่ไหลชื่อเนาะ
บ่ไร
มันสั้นเนี่ย
ชัน
เอาเนิน
อันที่ขึ้นรถไปไหนไร
25แล้วพี่น้อง26ตัวนี้ โค้ง26แล้วก็
สิได้แบบเฮาคืออันทางตัวนั้นก็เป็นแบบสิแล้วอันคือว่าเฮาอัน
แม่น
คือว่าทางเพิ่นปูแล้วแล้วก็มันก็สิเป็นแบบนี้แล้ว
27 แม่น
จ้ะ
7แล้ว
เพิ่นเริ่มปวดท้องเลยว่าแสน้
โอ ยลงมาแต่ภูเลยพี่น้อง
เดินบุญดอก
อันนี้เมาโค้งเด้อ
28
โอ้โห
มันเมารถได้นี่นะ
โอ้โห
บ่
โอ้โห
บ่ เอาโค้ง
เมาโค้งเลยนะ
เด้อ
เอาโค้งวะ
เออ
เมาโค้ง แม่นเมาค่ะ
โค้งอีกแล้ว
โค้งอีกแล้ว
เร็ว
29โอ้29ตัวนี้นี่สิเข้าโค้ง30เลยพี่น้องเนาะยังม่วนเพิ่นอยู่
หอยได้30นะ
29ตัวนี้30ตัวนี้
30ฮอดแล้ว40ไปจ้ะฮอดจัก40
โอ้ยังหลายอยู่ได้
เบิดแล้วบ่
30โอ้โค้งยาวตัวนี้
30เลย
โค้งมัน
ม่วนเฉยดิ
30ม่วนเลย
ม่วนเชย
31 นี่
สารวินดีเนาะ
31โค้งแล้วเนี่ยมันเป็น2โค้งแล้วอยู่เนี่ย
โค้งเดียวนะ
32ตัวนี้บ่
32นี่เลยนี่
11ตัวนี้มันโค้งเดียวมันยาวอย่างซื่อ
บ่แรงนอนขึ้นไข้เลยบ่แรงเก่งกระโตเลยแง่เก่งนะ
11ตัวนี้
พ่อก็ยังฝันในพญานาคเนาะ
เห็นงูใหญ่ดิ
2
เออมันขึ้นมา
เกี่ยวหุ่นเกี่ยวพี่เนาะ
เออ
ตามไหน
3ตัวนี้
โต ลงภูแล้วก็ขึ้นภูพุ่นอีกพี่น้องเนาะภาคพุ่นอีก
คือว่าเสี่ยวที่กับตากับสิแบบเดียวกันนั่นแหละ
เพราะว่าอยู่หมอง อยู่หมองกลางจะเป็น
ทางงูอีกอะไรดิ
เพราะว่าขึ้นมาเมื่อนั้นมันกลางคืนเลย
สายน้ำเด้พี่น้องเนาะสายน้ำยม อ๋อโธ่บ่ธรรมดา
4โค้ง
เมื่อรับตาก่อนนะ
คันเอา โอ้โห
รับตาข้างใน
จนเสียงโก้วะ
เสียงเบรกกวดๆเนาะ
พูดเรื่องทางแม่นว่า
35 โอ้35 โค้ง
แม่นเนาะ
โอ้ยังบ่วิดภูอยู่
ไปโทษนะ
อ๋อโธ่
มาแล้ว
เอาผู้นักว่าจักโค้งบาดนี่
36ตัวนี้
พวกนี้บ่
ได้16
โอ้โหยังบ่ทันฮอดลงบ่ฮอดหมู่บ้านพี่
7 ตัว
โอ้เถอะ
น้องเนาะ ยังอยู่
37ตัวนี้อ๋อ37
โอ้โห โค้งนี้ยังทบศอกตัวนี้
ฮอดเขาแล้วฮอด 40นะ
38ตัวนี้
อ๋อ
38ตัวนี้โอ้ตัวนี้สั้นตัวนี้38หักศอกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเนาะนะเป็น
โอ้เสียงเบรกเพิ่นแล้วเนี่ย
โอ้เสียงเบรกนะ
เบรกรถเฮาบ่คือเบรกรถไฟวะ
38
เบรรถเอาเลยนะ
บ่
มันเงี้ยแห้งเด้
แง่นแฮงเนาะ
แต่ว่าเขาก็บ่ได้เบรกแต่มันเขาบ่ได้เอางัวที่มันงัดเด้
งัดเนาะ
มันงัดกัน
เอาหากเห็นหลังคาพี่น้องเนาะ เขื่อนน้ำยมเลยนี่พี่น้องเนาะ เขื่อนน้ำยมอยู่วงกลาง
มาจากภู38โค้ง
เขื่อนน้ำยมเขื่อนไฟฟ้า
ตาลายเลย
เอ้โค้งนี่ก็ยังอยู่ได้
ยังอยู่
39
โอ้
มาลาดยมมาลาด
อินเลยนี่39นะ โอ้ เขายังฟันเห็นไหม บ่ได้ยังฟันเห็นพญานาคอยู่นี่
เอาจะโค้งบาดนี่
39เลย
40
40พอดีด้วยใช่ไหมเนาะ
ยังอยู่ได้หายังอยู่
โค้งได้อีกจะเอาไว้ โค้งคือกันนั่น
40นั่น
นี่ยังอีกโค้งนึงฮะ
ยึดบาด
40ยึดบ่
ยึด
ยึดแล้วพี่น้อง ยังมีโค้งสะพานอยู่บ่
ก็เลยข้ามโค้งมันเข้าสู่กระบวนการด้วยเนาะ
นี่จะเป็นสายน้ำยม
40โค้ง
เดี๋ยวพี่น้องเขื่อน
ได้พอดี40พอดีเลย
เขื่อนไฟฟ้าน้ำยมนี่แหละ
ข้ามขัวมาเข้าสู่กระบวนการขึ้นภูทันทีด้วย
ไฟฟ้า
ไม่ว่าอะไรได้
นี่นะบ่นี่
นับไปแล้ว41
มันจะดุมเลยบ่นับ
ผมห้วยน้ำพี่น้องไหลลงผม
มันผิดเลยเด้
มาจากแม่น้ำเทิน
แต่เฮาอีก3ขัวผู้
แม่น้ำยมแม่น้ำเทิน
40
40
40โค้ง
นับโค้งหลายโค้งแล้วเนาะ
จุดพุทธทอง
ນີ້ຂຶ້ນພູອີກລູກນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພູ ຂຶ້ນພູອີກ ເອົ້າ ຍັງຂຶ້ນອີກໄດ໋. ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາລົງມາແຕ່ພູພຸ້ນ ກີ້ນີ້ພູ
ບໍ່ອອກມານີ້
ຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ.
ທາງນີ້ ຫົວໜ້າ
ຫາຍດົມເດີ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວຕິດຕາມກັນ.
ທາງເອົາເລີຍຕິ.
ອໍ ລົດຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ລົດເຈົ້າລົດນາຍມານີ້.
ເອີ ລົດນາຍໄປຊີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ຢ່າໄປເຕະເດ້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ຕອນນີ້ກະລຸກແຕ່ນອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາເຕີ ເມື່ອຄືນນີ້ກະມາເດິກເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕໍ່ຄລິບທີ່ວ່າລົງມາແຕ່ພູຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວານນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ ຕອນນັ້ນກະຄືພາກັນຂີ່ລົດລົງມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລວມແລ້ວກະປະມານ 40 ໂຄ້ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາກັນຊິກຊ້າຍຊິກຂວາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກສາວເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ລ້າງຖ້ວຍບໍ່ລູກ? ໂອ້ຍ ດຸແທ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງກັນໄວ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນ.
ໂອ້ ຕື່ນມາ ຕື່ນມາ ລຸກມາລ້າງຖ້ວຍບໍ່ນີ້?
ໂອເຄ
ໂອເຄ. ໂອ້ ລ້າງ ລ້າງ. ໂອ້ ດຸດີດອກເນາະ. ແມ່ເຈົ້າໄປໃສຄືບໍ່ລ້າງ?
ແມ່ເຮົາເຮັດແຈ່ວໃຫ້ເຮົາລ້າງ.
ເອີ ແມ່ເຮັດກິນບໍ່?
ໂອເຄ.
ໂອ້ ຊ່ອຍແມ່ບໍ່? ໂອ້ ພໍຈະຢາກໄດ້ຜົວຝຣັ່ງດອກ ອັນນີ້ເວົ້າພາສາຝຣັ່ງກໍເປັນ. ໂອເຄ thank you. Yeah, yeah. ເອີ ແມ່ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້? ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະ ໂອ້ ລ້າງເປັນເນາະ ຄືເນາະ ເນາະ.
ແຊ່ກ່ອນນະລູກ ມັນແຂງ.
ເອົາລ້າງບ່ວງໃຫ້ເດີກ່ອນນີ້. ເອີ ນັ້ນແຊ່ໄວ້ກ່ອນຕົວນະ. ໂອ້ ເກີບງາມແທ້ເກີບນະ. ໃຜຊື້ໃຫ້ເກີບນະ? ເອີ ພໍ່ບໍ່? ໂອ້ ພໍ່ນອນຢູ່ພຸ້ນ ຄິດຮອດພໍ່ຢູ່ບໍ່?
ຄິດຮອດ.
ຄິດຮອດບໍ່?
ຮອດຢູ່.
ໂອ້ ໄດ້ຫຍັງພໍ່ມາຕ້ອນນະ?
ໄດ້ຂະໜົມຫວານ.
ເອີ
ໄດ້ຂະໜົມຫວານ. ອາລຸນເປັນໄຂ້.
ຮະ?
ອາລຸນເປັນໄຂ້.
ອາລຸນເປັນໄຂ້ບໍ່?
ໂອເຄ.
ໂອ້
ຜົວໄທ ຜົວໄທນະ ອັນນະ ໂດຍ. ຜົວຝຣັ່ງນະ ໂອເຄ.
ຜົວໄທກໍ ຄັບຜົມແຫຼະ. ເອີ ຜົມຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ວຍໜ້າບໍ່ນີ້? ຮະ ຍັງບໍ່ຊ່ວຍໜ້າຊ່ວຍຕາບໍ່? ຜົມກໍບໍ່ຫວີນີ້. ເອີ ຕື່ນມາແລ້ວມາລ້າງຖ້ວຍນີ້. ໂອ້ ລ້າງບ່ວງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ດຸດີເນາະຜູ້. ລູກໃຜເດນີ້ເນາະ.
ໃຊ້ບ່ວງນ້ອຍອັນເຈົ້າຊື້ມາອັນນີ້.
ບໍ່ມີແລ້ວ ເກັ່ງແທ້ວະ. ໂອ້ ພໍຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນເລື້ອຍຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ລູກສາວກໍດຸແທ້ນີ້ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ກໍເປັນແບບນີ້.
ພໍ່ນະ
ນີ້ໄຫນ
ບໍ່ໄດ້ຟັງເພງຈັກເທື່ອເລີຍ ເຂົາວ່າ ພໍ່ໂຕບໍ່ຟັງເພງ
ນະ. ໂອ້ ລູກຊາຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ ລູກຊາຍຜູ້ນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຮຽນ ປໍໃດເດ້ດຽວນີ້ນະ? ຮະ?
ປໍ 5.
ປໍ 5 ພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຕົວທີ່ມັນນີ້ ປໍ 1 ຮຽນເປັນຢູ່ບໍ່? ລູກສາວນີ້ຮຽນເກັ່ງເດ້ລູກສາວນີ້.
ໄປດູຫາຕູດເດີ.
ໄປໃສ ແມ່ພາໄປຫຼິ້ນໃສ? ຮະ? ແມ່ພາໄປໃສຢູ່ເຮືອນແຕ່ລະມື້?
ພານອນຢູ່.
ໄປໃສເລີຍ ເບິ່ງໂທລະສັບ.
ພໍ່ຈູດເດີ.
ລູກ
ຈູດວະ?
ແມ່
ຈູດຫຍັງ?
ເຮົາວ່າ
ມັນບໍ່ໄດ້ແຕະ.
ວ່າແປວ່າ
ມັນໄມ່ໄດ້
ເວົ້າວ່າ
ພໍ່ ມາເບິ່ງແມ່ພໍ່.
ບໍ່ໄດ້ໄປນາໄປຫຍັງບໍ່?
ເຫັນບໍ່ມື້ນັ້ນກະ
ໄປຫຍັງ?
ອີແມ່ລາກຕີນເຮົາໄປວ່າຊິອັນວ່າ ອັນວ່າຈິ້ວຫ້ອງນອນກູ. ອັນວ່າ
ໄປເບິ່ງ
ລົງທາງ
ໄປເບິ່ງ ໄປ ໄປເບິ່ງ
ຫ້ອງນ້ຳກູ
ເນາະ. ເປັນຫຍັງ?
ລົດຕີ ເຫັນບໍ່ລົດຕີນະ?
ແມ່ຕີບໍ່ຢູ່ແມ່?
ລາກຕີນເຮົາໄປ
ນະ
ແອບຕີນເຮົາໄປ.
ໂອ້
ໃຊ່
ໂອ້ ໄວແມ່ເນາະ.
ແມ່
ຕີບໍ່? ພໍ່ບໍ່ຢູ່ນຳແມ່ຕີບໍ່? ໂອ້ຍ ແມ່ນີ້ບໍ່ແພງລູກເນາະ.
ແມ່ຮ້າຍ
ນະ ຮ້າຍໄປໃດ?
ເຂົາບອກວ່າໄປເບິ່ງ
ແມ່ເຮັດແບບນັ້ນບໍ່?
ໄປເບິ່ງ.
ແມ່ຮ້າຍ ແມ່ເຮັດໄປໄດ້ ແມ່ຮ້າຍນະ.
ແມ່ຮ້າຍແບບ
ຊີ້ໜ້າກັນບໍ່? ພໍ່ເຄີຍຮ້າຍຢູ່ບໍ່ພໍ່ນີ້?
ບໍ່ ພໍ່ແພງ.
ພໍ່ແພງເນາະ. ໄດ້ເຈົ້າໃຫ້ເຮັດໄດ້ຊະບັດນີ້ ແມ່ຮ້າຍເຮັດໄດ້ປົບບໍ່?
ປົບນີ້ໄປນຳຕຸກກຸ້ງ
ນະ. ໂອ້ ໂອ້ ສອນຢູ່ພໍ່ພັງບໍ່ນີ້? ແມ່ບໍ່ໄດ້ຕີລະຫວາ ແມ່ຊີ້ ຊີ້ ຊີ້ລະຫວາ?
ບໍ່.
ຈັບແຂ້ງລາກເລີຍບໍ່?
ວ່າຖືພ້າມາຟາດຄໍເຮົາ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ເວົ້າຊື່ຈັກອັນນີ້.
ວ່າວານນີ້
ວານນີ້. ເນາະ ດຸແທ້ວ່າ ປີໜ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນເດີ ປີໜ້າເດີ. ຢາກໄປໃຫ້ຮຽນນຳມະນຸດກໍພໍບໍ່ມີເงิນຈ້າງແລ້ວ ຮຽນນຳບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ. ລູກສາວຜູ້ນີ້ເກັ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະຫຼາດ ເວົ້າກໍເປັນ ຮຽນໜັງສືກໍຊິເປັນງ່າຍ. ພໍໄດ້ເງິນ ພໍ່ຈະຊື້ອັນອ່ານຄືອານຸນນັ້ນເດີ ຊື້ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ມາຮຽນເດີ. ຊື້ແຜ່ນກະດາດເພິ່ນມີໂຕະອ່ານນະ ກໍຊື້ມາໃຫ້ອ່ານເດີລູກເດີ.
ເຈັດ
ກົດຕິດຕາມເດີ.
ວ່າ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ຈ ຈອກ ວ່າຊີ້.
ເສືອ.
ສ ເສືອ. ຊ ຫຍັງບາດນີ້?
ຄາ.
ນ ຫຍັງ?
ເຮັດຫຍັງອ່ະ?
ເຮັດຫຍັງຊະ?
ເອີຍ.
ເອົາ ໂອເຄ ລ້າງຖ້ວຍກ່ອນບາດນີ້ ຜູ້ທາງແມ່ລຸ້ນເພິ່ນປີ້ງຫຍັງລະ ເພັນສົບເນາະ.
ປີ້ງໄກ່
ກະຊິໄປ
ບໍ່
ອອກໄປວຽກພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ທາງພະອາຈານເພິ່ນເນາະ ຊິໄປສັນເພນຢູ່ນາບ່າວຕ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ນາບ່າວຕ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກະກັບຈາກສັນເພນ ແລ້ວກະຊິໄດ້ໄປສົ່ງທາງພະອາຈານເພິ່ນກັບໄທພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າໄປທ່ຽວມື້ວານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ວານສອງມື້ທາງບ່າວເຜີຍໄປນຳເພິ່ນເນາະ. ໄປເຫັນຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມ ແລ້ວກະຄັກພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພະອາຈານເດັ່ນດວງຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ວ່າພາໄປເບິ່ງໄປຊົມບ່ອນຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປໃສລະ? ສະບາຍດີເດ້ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ແຫຼະ
ພົບພໍ້ກັນໃໝ່
ກັບແພວາ
ກັບແພວາ.
ແຂວອງ
ແຂວອງ.
ອັນນີ້ ບາຍບາຍ. ເອົາ ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເຜີຍກະໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຜິດພາດປະການໃດກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດທຸກໆທ່ານເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈທາງບ່າວບຸນເຜີຍແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາບ່າວບຸນເຜີຍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກົດພໍໄດ້ເປັນກຳລັງໃຈຖ່າຍຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າພີ່ນ້ອງບໍ່ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ລູກເດ້ເນາະ. ເອົາ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າໄປຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ. ມື້ນີ້ກໍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດເນາະ ວ່າໄປພາທາງພະອາຈານເພິ່ນໄປສັນເພນຢູ່ນາບ່າວຕ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.